โอ้อยู่แล้วมาแล้วบอกแล้วเดี๋ยวไอ้เก๋ามันบอก ตัวใหญ่ๆมากินเบ็ดจริงๆอะไรปล่อยมันเถอะ <laughs> ตัวแรกปล่อย เดี๋ยววันนี้เราจะไปทะเลอีกรอบนะครับจะไปหย่อนปลาเก๋า เดี๋ยวเรามาพามาดูวิธีมัดเบ็ดหย่อนปลาเก๋าของเรา นี่ตะกั่ววันนี้ผมใช้ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย ลูก ประมาณ25 กรัม ส่วน
ไปตรงไหนกันนะ
ไปทะเลกะ ลูกปัด
เอาตีนไปจุ่มน้ำทะเลบ่
เอาตีนไปจุ่มน้ำทะเล <laughs> ตีนเปื่อยเมื่อวานนี้ <coughs> ไปอ่างเก็บน้ำแล้วไปแช่น้ำทั้งวันทั้งคืนแล้วตีนเปื่อย
ว่าไปที่นี่มันจะหายก็จะนักเรา
เออ นี่จะเอาไปให้น้ำเกลือ ไม่รู้จะเปื่อยเพิ่มหรือว่าจะ
ว่า เดี๋ยวกันนะ ก็ว่าเอาไปแจ่ให้น้ำเกลือมันดูดออกเลย
เออ
ให้ทั้งขวดเลย
<laughs> ซ้ำเปื่อยซ้ำเปื่อยเหลือเก่าเนี่ย ซ้ำเปื่อยกว่าเดิมอีก ตอนแรกก็จะเอาไป อะไรนะเอาไป ให้น้ำเค็มมันจัดการให้ไง ที่ไหนได้เอาไปเปื่อย
เอาไปเปื่อยเอา
เออต้องเอาออกไปขายบ้างแล้ว <coughs> ต้องรอให้กระดาษมันแห้งก่อนไหม <laughs> หวัดดีครับเพื่อนๆนักตกปลา วันนี้เราก็มาทะเล ซึ่งจะมาตีปลาเก๋าอีกครั้งนะครับ โอ้วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยวันนี้มาอยู่ตรง โขดหินก้อนที่เท่าไหร่วะ <laughs> ที่นี่ตรงโขดหินก้อนนี้เขาเรียก หน้าโรงน้ำปลานะโรงน้ำปลา วันนี้คนตีปลาหมึกเยอะมาก หมึกมันเข้าแล้วเหรอ จริงๆน้ำอย่างนี้น่าจะไม่ได้นะเพราะว่า มันยัง ไม่นิ่งอ่ะ <laughs> รู้ครับทะเลน้ำขึ้นเยอะวันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาลุกมีเวลามาตอน 4:30 4 โมงเย็นมีเวลาชั่วโมงกว่า จริงๆกลางคืนก็ตกได้แหละแต่เราไม่ได้เตรียมไฟมา เดี๋ยวเมื่อลุยตามเปิดการทำการแสดงกันได้เลย ไป มาครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้กุ้งครึ่งตัวเหมือนเดิมที่ทำไมพูดคำว่ากุ้งมันจะกลายเป็นกึ่งตลอด <laughs> ใช้ครึ่งตัว โหโลนี่กุ้งตัวเนี้ยโล240เลยนะ <laughs> ก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเอ้ยกุ้งโล200กว่าไปตกปลาเก๋ามันคุ้มเหรอนะ ก็กุ้งตัวหนึ่งก็ใช้ได้เยอะครับ จริงๆมาตกทุกครั้งกุ้งมันก็ไม่หมด นะ ก็เหลือกลับบ้านตลอด <laughs> มันอยู่ที่ความชอบด้วยแหละถ้าเราคิดว่ามันเปลืองหรือว่า ไม่คุ้ม ของความที่เราใช้อยู่มันก็ไม่หนุก มันก็ไม่ได้ตกอ่ะเอาง่ายๆเพราะปลาทะเลมันก็กินกุ้ง <laughs> อ่ะเกี่ยวครึ่งตัวครับ เป็ดเรามัดมาเรียบร้อยแล้ว ลองดูน้ำทะเลเยอะๆอย่างเงี้ย ยังไม่เคยตกน้ำทะเลเยอะอย่างนี้นะ ต้องลองดูก่อน เพราะมันไม่ใช่น้ำทะเลเยอะมันเยอะอยู่แล้วน้ำทะเลที่มันขึ้นเยอะๆ น้ำทะเลที่มันแต่คลื่นไม่แรง หาหย่อนรูไหนดี ไป อุ้ย อันนี้เอาตรงนี้ตรงข้างหน้านี้เลย ตรงนี้เมื่อกี้ขึ้นมาซัดถึงก้อนหินนี่เลยใช่ไหมนี่เอารูนี้นี่ เอาหน้า หลบดีๆหน่อย เท้าเรายิ่งเปลือยอยู่ด้วย ลองดูนี่ครับ น้ำขึ้นเยอะขนาดนี้ไม่เคยตก มาทุกครั้งน้ำจะอยู่ข้างล่างแต่นี่มันขึ้นมาสูงมาก หย่อนลงไปถึงพื้นครับ โอ้ย วันนี้ตะกั่วลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นไงรูแรกจะเป็นไงไอ้ปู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  ให้เราลองโยนไปหน้าหินเลยโอ้ยอะไร โดนปูเล่นไปครึ่งหนึ่ง โยนไปเลยหน้าหิน ไหวถึงพื้นเหมือนเดิม อันนี้ไม่ต้องเจอขึ้นเจอลงนะถ้าโยนไปหน้าหิน ระวังติดถ้าติดนี่เสร็จเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย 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 มีตอดป่ะมีตอด ตอดครับแต่ ปลาเล็กกันแหละ แต่เดี๋ยวมันจะเรียกถ้าเหยื่อเราไม่หมดก่อนก็จะ ทำให้เก๋ามันสงสัยละ มีตอดละ เหลืออยู่ไหมโอ้เกือบหมด โอ้เกือบเหลือนิดเดียวก็จะเอาไปได้ละ เอาแล้วเกี่ยวขดเลยทั้งนั้น เดี๋ยวเกี่ยวขดเลย มีปลาเล็กมาอันนี้มันอยู่นะ ปลาเล็กมาตอด เขายังไม่มา เขายังไม่มาเขายังไม่มา ปลาตอดละมีปลาตอดอยู่ โอ้อยู่แล้วมาแล้วบอกแล้วเดี๋ยวไอ้เก๋ามันมีสายแล้ว <laughs> โอ้ตัวแรกครับ ตัวแรกของเราเป็น ไอ้เนี่ย สายบัว ดูครับ ตัวแรกของเราเป็นเก๋าสายบัวตัวมันเล็กนะ มันหลอกกินเหยื่อเราอยู่ตั้งนานเลย เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปก่อน ไปบอก ตัวใหญ่ๆมากินเบ็ด รับปากเราเราปล่อยนะ รับปากแล้วนะ ไปบอกตัวใหญ่มากินเบ็ดนะ เพราะกินหมิ่นนิดเดียว โทษฐานที่นายมาหลอกกินเหยื่อเรา <laughs> นะครับตัวแรกแต่เราต้องปล่อยมันไปก่อนเพราะไซส์จริงๆครับไม่ต้องพูดจริงๆ แต่แล้วปล่อยมันเถอะ <laughs> ตัวแรกปล่อย เราจะโยนนู่นนะไปนู่นหน้าหิน ในซอกมัน เชอะ อะไร โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว โอ้ เฮ้ยมีไซส์นี้ มันยังไงนี่ ทำไมมีแต่สายบัว ไหนบอกให้ไปเอาตัวใหญ่มา มาไซส์เดียวกันเลยนี่ นี่ครับสายบัวอีกแล้วตัวเท่าเดิมเลยไอ้ตัวเดิมปะเนี่ย ฮะ ก็ปล่อยไปแล้วอ่ะ เอาไหมเอาไหมไหม ถ้ายังมากินอีกเลยเข้าไอ้นี่แล้วนะ จะเอาเข้า กระติกแล้วนะ ตัวเท่ากันเลย นะครับปล่อยไปอีก อะไร ถ้ายังมากินไซส์นี้อีกนะ ตัวที่สองครับตัวที่สอง ตัวที่สองก็ต้องปล่อยนะ เฮ้ยโอ้โห ทำไมพอน้ำขึ้นนี่มันเป็นเก๋าสายบัวเหรอ เราก็ไม่เคยตกตอนน้ำขึ้นเต็มที่สิ นะทำไม ถ้ายังมาหาเราอยู่นี่เราโดนแล้วแน่ <laughs> เราเข้า เปลี่ยนรูดิเปลี่ยนรู เปลี่ยนรู วันนี้เราก็มาตกปลาเก๋าแต่ เหมือนจะได้แห้วรับประทานได้ตัวน้อยๆ2ตัวปล่อยไปแล้วนะครับ <laughs> พอน้ำมันขึ้นเยอะ และคลื่นก็เริ่มแรงเราต้องกลับละ และนี่กำลังฤดูนี้อีกสักอาทิตย์หนึ่งมั้งเขาจะเริ่มเข้าฤดูตกปลาหมึกกันละมั้งเพราะว่าวันนี้ไม่เห็นคนมาตกปลาหมึกเยอะเลย มันอยู่ตรงริมชายหาดก็มีคนตีปลาหมึกนะ มีคนมาตีปลาหมึก แนะนำใหม่แล้วกันละกันครับเนี่ย ทั้งแนวนี่ตีปลาหมึกได้หมดแล้วครับ ตั้งแต่แหลมเจริญไปจนสุดแนวฝั่งนู้น ฝั่ง หน้าหาดของเมืองระยองเนี่ย ตีได้หมดถ้าใครเป็นฝีมือ ที่ฉมังเรื่องตีปลาหมึกมาลองดูได้นะครับ เราก็ซื้อคันไว้แล้วแหละ <laughs> เราก็ซื้อไว้แล้ว แต่เรายังไม่ได้ซื้อโย <laughs> ยังไม่ได้ซื้อโยตกปลาหมึก แต่เราจะมาลองกับเขามั่งเผื่อเราได้ตัว วิวสวยนะครับตอนเย็นไปกลับบ้านกัน วันนี้รับแห้วไปรับประทานกันนะครับ น้องเขามาคนเดียวเลยอะแบบเท่เลยอะ ใครคิดไม่ได้เนี่ยลองเอาน้องเป็นแนวทางนะดูดูดู นี่ ดู เท่ไหมล่ะโอ้โห สุดยอดอะมีหอยด้วย
ครับผม
ดู แม่ เรานี่คิดไม่ได้ดูสุดยอดเลยแล้วเขาจะมาดักปูใช่ไหม
ครับผม
เท่ว่ะดูไอ้ขวดสีเขียวๆก็มีนะ <laughs> ดู โอ้เท่ว่ะเอ้ยคิดได้ไงวะ เออแจ๋ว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 เนี่ยครับ ใครอยากจะเท่แบบน้องนี่ต้องเนี่ยดูคลิปผมแล้วเอาไปเป็นแนวทางได้เลย แม่เยี่ยม <laughs> กดไลค์ให้เลย <laughs> ไปกลับบ้าน